แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอสำหรับช่อง Focus on Bam ความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับการปล่อยขีปนาวุธ VIP โดยกองทัพไทยในปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อย่อยและมีการแนะนำช่องในตอนต้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีทหารและเรื่องราวสุดพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหน วันนี้เรามีเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งต่อวงการทหารของประเทศไทยมานำเสนอ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือได้รับข่าวมาแบบกระจัดกระจาย นั่นคือการปล่อยขีปนาวุธ VIP โดยกองทัพไทยเมื่อปี 2026 ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของระบบป้องกันประเทศ และยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ของไทยที่กำลังก้าวไปอีกขั้นอย่างน่าจับตามอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2026 เมื่อมีรายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงในประเทศว่า กองทัพไทยได้ดำเนินการทดสอบการยิงขีปนาวุธชนิดใหม่ที่มีชื่อว่า VIP หรือชื่อเต็มว่า Variable Impact Projection ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยฝ่ายยุทโธปกรณ์ขั้นสูงของกองทัพไทยร่วมกับหน่วยวิจัยทางวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ จุดประสงค์ขององค์การพัฒนาขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมทหารภายในประเทศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ขีปนาวุธ VIP มีคุณสมบัติเด่นอยู่หลายประการ โดยเฉพาะความสามารถในการปรับเปลี่ยนทิศทางในระหว่างการบิน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดหัวรบได้หลายประเภท ทั้งแบบเจาะเกราะ แบบระเบิดแรงสูง และแม้กระทั่งหัวรบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำลายระบบสื่อสารของศัตรู ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า VIP ไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นยุทโธปกรณ์ที่ก้าวล้ำสู่ระดับสากล การยิงทดสอบในครั้งนี้มีขึ้นที่พื้นที่ยิงจรวดในจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของกองทัพบกที่ใช้ในการทดลองอาวุธที่ต้องใช้พื้นที่เปิดโล่งและควบคุมการเข้าถึงอย่างเข้มงวด จากข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยแบบจำกัด พบว่าการยิงทดสอบขีปนาวุธ VIP ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีตัวขีปนาวุธสามารถเดินทางได้ไกลกว่า 250 กิโลเมตร โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายเพียง 2 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำในระดับสูงเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นในระดับเดียวกัน มีการคาดการณ์กันว่า VIP ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกหัวรบน้ำหนักประมาณ 300 กิโลกรัม ซึ่งเหมาะสมสำหรับการใช้งานในภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพศูนย์บัญชาการ หรือแม้แต่ยานพาหนะติดอาวุธของข้าศึก ข้อได้เปรียบอีกอย่างของ VIP คือระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Stage Booster ที่ช่วยเพิ่มแรงขับในระยะต้นและความเร็วในระยะกลาง ส่งผลให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านอากาศยานของศัตรูได้ในระดับที่น่าพึงพอใจ ในด้านการออกแบบขีปนาวุธ VIP มีลักษณะเป็นทรงกระบอกแบบแอโรไดนามิก ใช้วัสดุคอมโพสิตผสมไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงดันและอุณหภูมิสูง ซึ่งช่วยให้สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค 3.2 หรือประมาณ 3 เท่าของความเร็วเสียงภายในระบบนำวิถีใช้เทคโนโลยี GPS ร่วมกับ Inertial Navigation System หรือ INS ทำให้สามารถเดินทางไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่ถูกรบกวนด้วยสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาขีปนาวุธ VIP ไม่ได้ดำเนินการโดยบริษัทต่างชาติหรือการนำเข้าเทคโนโลยีจากภายนอกเป็นหลัก แต่เป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยวิจัยทางทหารในประเทศกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในไทย เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่มีบทบาทสำคัญในการวิจัยวัสดุและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนขีปนาวุธ VIP ที่ผลิตขึ้นอย่างเป็นทางการแต่จากแหล่งข่าวภายในกองทัพคาดว่าไทยมีขีปนาวุธรุ่นนี้พร้อมใช้งานในภาคสนามไม่ต่ำกว่า 12 ลูกและอยู่ระหว่างการผลิตเพิ่มเพื่อเสริมศักยภาพในเขตชายแดนภาคตะวันตกและภาคใต้ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศในปัจจุบัน ด้านงบประมาณแม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีการประมาณการจากนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมว่าต้นทุนในการผลิตขีปนาวุธ VIP แต่ละลูกอยู่ที่ราว 45-60 ล้านบาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าขีปนาวุธนำวิถีรุ่นเดียวกันจากต่างประเทศที่มีราคาสูงถึง 100-150 ล้านบาทต่อหน่วยความคุ้มค่าในด้านงบประมาณและความสามารถในการผลิตภายในประเทศจึงเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ VIP ได้รับความสนใจจากหลายฝ่าย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่แสดงความสนใจในขีปนาวุธรุ่นนี้ในแง่ขององค์การแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางการทหาร ในด้านยุทธศาสตร์กองทัพไทยตั้งเป้าว่า VIP จะเป็นขีปนาวุธที่สามารถประจำการในหน่วยเฉพาะกิจต่างๆทั้งในภาคพื้นดินและอาจมีการปรับปรุงให้สามารถยิงจากเรือรบหรือเครื่องบินรบได้ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะทำให้ศักยภาพของกองทัพไทยในด้านการป้องปรามและการโจมตีก้าวสู่ระดับใหม่อย่างแท้จริง นอกจากนี้การมีขีปนาวุธนำวิถีที่พัฒนาเองยังช่วยเสริมความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ เพราะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือวิกฤตการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ อีกทั้งยังสามารถปรับปรุงและพัฒนาให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศหรือรูปแบบสงครามของไทยได้มากกว่าการใช้อาวุธที่ถูกออกแบบมาในบริบทของต่างประเทศ สำหรับการทดสอบในปี 2026 นั้นยังมีรายงานอีกว่ากองทัพได้ทดสอบระบบยิงแบบคู่และสามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยมีระยะห่างกันเพียง 12 วินาที ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงถึงความสามารถในการตอบโต้หรือโจมตีแบบลวงศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของเทคโนโลยีการพรางตัว VIP ใช้เทคโนโลยี Low Observable Paint ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู และยังมีการติดตั้งระบบ JAMMER ขนาดเล็กไว้ในตัวเพื่อรบกวนการล็อกเป้าจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม จึงทำให้การสกัดกั้นขีปนาวุธ VIP เป็นเรื่องที่ยากยิ่ง ทั้งหมดนี้คือภาพร